ตลอดวันนี้วันที่สองนะคะ เมื่อวานเราจบกันไปหนึ่งวันแล้ว ก็จบกันไปอย่างน่ารักในแต่ละโซนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโซนของการศึกษาเองนะคะ ทางประเทศญี่ปุ่นเองก็มีการ live stream มาคุยกับผู้ที่สนใจไปเรียนต่อนะคะ ในส่วนของ VTuber ก็มีคนให้การต้อนรับเยอะมากนะคะ และในส่วนของการแสดงนะคะ ก็ประเทศญี่ปุ่นเองก็มีการ live streaming ของศิลปินญี่ปุ่นนะคะ ที่ตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นก็สัมภาษณ์สดกันมา ก็ต้องบอกว่า ในฐานะผู้จัดงานนะคะก็รู้สึกขอขอบพระคุณมากๆเลย และรวมถึงผู้ที่เข้ามาร่วมงานก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยกฎระเบียบของการจัดงานจะค่อนข้างเข้มงวดนิดนึงนะคะ ก็จะมีในส่วนของน้องๆหลายคนนะคะ ก็ขอว่าหนูฉีดวัคซีนมาแล้ว เอ ที เค ไม่ต้องได้ไหมเราก็ต้องบอกจริงๆว่าไม่ได้นะคะ ก็ไม่สามารถที่ให้เข้าร่วมในแต่ละโซน เพราะฉะนั้นน้องๆ เราเองเรามีจุด เอ ที เค มาตั้งภายในงานแล้วด้วยนะคะ ก็น้องๆหลายคนก็เข้าใจเพื่อที่เราจะต้องรักษากฎระเบียบไปร่วมกัน ในปีนี้เองความยุ่งยากอาจจะเป็นในส่วนของ part นี้ แต่เราก็ต้องเคารพกติกามารยาทของสังคมนะคะ ถ้าเราจะทำงานที่สนุก ถ้าทุกคนมีความเคารพซึ่งกันและกัน สิ่งนี้มันก็จะทำให้ทุกๆคนสามารถที่จะสนุกร่วมกันได้นะคะ
เรียกได้ว่าตลอดสามวันนี้คือมีมาตรการในการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเคร่งครัดมากๆ อย่างที่บอกคือเรามีในโซนของ เอ อี ดี ในช่วยเหลือ มีรถพยาบาลมา standby นะคะ มีจุดตรวจ เอ ที เค เรามีในส่วนของ การทำ sterilize นะคะ ในแต่ละโซน ข้างในข้างนอกพื้นที่กว้าง เราจะมีระบบของเรื่องการใช้ แม้กระทั่งข้างในเนี่ยเราใช้ในเรื่องของการสแกนนะคะ เหมือนกับห้องผ่าตัดเลยนะคะ ในแต่ละโซนก็คือฆ่าเชื้อ มีเครื่องฆ่าเชื้ออีก และยังมีในส่วนของหุ่นยนต์นะคะ ก็ที่มาให้เป็นข้อมูล เราจะลดการปริ้นการสัมผัสการจับให้เยอะที่สุด การลงทะเบียนทั้งหมดเป็นการลงทะเบียนแบบออนไลน์นะคะ ใครที่อยากจะดูตารางปกติเราจะเคยมีโบรชัวร์แจกตารางอะไรต่างๆ รอบนี้ไม่มีนะคะ เราให้สแกนเป็นหุ่นยนต์วิ่งทั่วงาน แล้วก็สแกน แล้วก็คุณสามารถที่จะเช็คดูตารางได้นะคะ ก็ทุกอย่างพยายามที่จะเคร่งครัดให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ค่ะ
ค่ะและในส่วนของวันพรุ่งนี้ค่ะวันสุดท้ายจะมีไฮไลท์อะไรที่เป็นพิเศษบ้างคะ
สำหรับในวันพรุ่งนี้จริงๆแล้วในแต่ละวันเรามีไฮไลท์ในแต่ละเรื่องนะคะ วันนี้เรามีพิธีเปิดเรามีแฟชั่นโชว์นะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เราก็จะมีการมอบรางวัลเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยทางสถานทูตญี่ปุ่นเองนะคะ เป็นผู้เลือกช่วยกันเลือกแล้วก็จะมอบให้นะคะ แล้วเราก็จะมีการเปิดในส่วนของแถลงข่าวเกี่ยวกับทางด้านซีรีส์วายด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์วายเองก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเองนะคะ เราไม่ใช่มีแค่ T-Pop แต่ในเรื่องของซีรีส์เราก็ไม่แพ้ชาติอื่นนะคะ ในงานนี้เองเนี่ยเราก็มีในโซนของซีรีส์วาย จริงๆญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะบินตามมาเยอะมากมาเป็นกองเชียร์นะคะ เราเคยเห็นแต่ คนไทยบางทีบินไปที่โน่นที่นี่ ตอนนี้เรามีคนญี่ปุ่นเองที่อยากจะบินมา แต่ก็ในปีนี้มาไม่ได้ แต่เราก็ทำคอนเทนต์ที่จะให้ไปสู่ออนไลน์ในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เป็นคอนเทนต์ของประเทศไทยที่จะขายเข้าสู่ตลาดเอเชียด้วยนะคะ
ค่ะ และในปีต่อๆไปอะค่ะคุณเกิร์ลวางแผนการจัดงานไว้ยังไงบ้างคะอย่างปีหน้าเนี้ยค่ะ
จริงๆแล้วในการจัดงานครั้งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเป็นข้อดีนะคะที่ สถานการณ์มันทำให้เราเข้าสู่ในยุคของ New Normal อย่างแท้จริงนะคะเดิมแล้วก็มีความรู้สึกเมื่อปีก่อนว่าไม่เป็นไรปีหน้าเราจะดีปีนึงที่ผ่านมาแล้วก็ปีหน้าเราจะดีอีกจากนี้ไปเราต้องทำใจแล้วค่ะว่าเราจะอยู่กับมันยังไงนะคะชีวิตเราคง เอ่อเก็บตัวเองแล้วก็เฝ้ารอวันนั้นอาจจะไม่มาก็ได้นะคะแต่เราจะอยู่กันอย่างสงบสุขยังไงนะคะกับตรงนี้เพราะฉะนั้นทางเกเองเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าครั้งนี้มันบีบบังคับให้เราเองต้องมาทำเรื่องของออนไลน์มากยิ่งขึ้นต้องมาทำเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ต้องมาทำเรื่อง VTuber เมื่อก่อนมีแต่ยูทูบเบอร์ตอนนี้มี VTuber เกิดขึ้นนะคะแต่มันกลายเป็นว่า คนไทยเองต้องพัฒนาตัวเองบางคนก็พัฒนาแอปพลิเคชันมันสู่โลกแห่งการออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเด็กสมัยนี้นะคะก็สามารถที่จะหาเงินโดยใช้พลังของตัวเองไม่จำเป็นจะต้องจบมหาวิทยาลัยแล้วเด็กหลายคนก็สามารถที่จะมาผลิตแอปพลิเคชันหรือว่ามาช่วยทำให้เกิดเม็ดเงินทางด้านเศรษฐกิจยังไงนะคะแม้กระทั่งในงานเรามี เอ็น เอฟ ที เข้ามาก็เอามาเป็นของไอดอลไทยที่ต้องการจะจำหน่าย เอ็น เอฟ ที ในเรื่องของ Meet and Greet ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนไม่เคยเปิดหัวในเรื่องนี้มาก่อนแต่เราก็เปิดตรงนี้เองก็ทำให้น้องๆหลายๆคนเองก็มีต่างชาติที่ต้องการจะสนับสนุนสำหรับต่างชาติที่มาไม่ได้ก็มองในเรื่องของกลายเป็นเรื่องออนไลน์มากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็เหมือนกับว่าในอนาคตก็คือ Japan Expo นี่คืออาจจะก้าวไปสู่ในโลกของออนไลน์มากขึ้น
เกิดมีความรู้สึกว่าเกิดอยากจะสอดแทรกให้มันเป็นถาวรไปเลยนะคะในครั้งนี้เรามีอย่างที่บอกมี VTuber มี เอ็น เอฟ ที มี e-sport นะคะมี Creator Creator เดิมมีแต่ผลิตสินค้าออกมาขายตอนนี้ Creator เริ่มมาขาย Licensing ออนไลน์มันเลยกลายเป็นว่าเขาจะขยายในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องของโอกาสมากยิ่งขึ้นซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องตัดในส่วนของตรงนี้ออกกลายเป็นว่าเราทำเสริมคู่กันให้มันแข็งแกร่งจากนี้ยังไงอะไรเงี้ย
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้อยากให้คุณเกิร์ลฝากเชิญชวนให้มาร่วมงานเนี่ยค่ะสักนิดนึงพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
ค่ะก็ยังไงก็ตามนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้มาแวะชมงานไม่ต้องเสียใจนะคะเพราะว่าเกิร์ลมีเปิด live streaming ออนไลน์ทาง Japan Expo Thailand Official อยู่แล้วก็สามารถที่จะดูผ่านทางออนไลน์ได้แต่สำหรับท่านใดที่อยากจะมาก็ขอให้เคารพต่อกติกานะคะเราเองเราต้อง strict ในเรื่องของ social distance ในเรื่องของการตรวจผล เอ ที เค ในเรื่องของการฉีดวัคซีนสองเข็มก่อนนะคะถ้าท่านใดคิดว่าตัวเองสามารถเคารพกติกาแล้วก็มากันอย่างสงบสุขได้ก็พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเรียนเชิญนะคะขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ